บ่าวไทโส้สวัสดีครับผม รอครับ รอ คุณนะ ผู้ใดนะครับผม หรือว่าสวัสดีทุกๆ ท่านนะครับ FC เดี๋ยวรอบบ่ายนี้นะครับ จะตำตะไคร้นะครับพี่น้อง ตำตะไคร้ จะกินตำตะไคร้นะครับผม ตำตะไคร้เด็ด เดี๋ยวไปหาตะไคร้ก่อนครับพี่น้อง ตะไคร้นะครับผม นี่ได้ปะนี่ อันนี้นะ ไป หมด นี่เราหามะเขือนะ มะเขือกันครับผม นี่ครับผม เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ แก่ยังวะ โอ้ เอามะเขือ
แก่
บ้า เอาตัวอ่อนดิ
นี่ดิ
มา หามะเขือตำใส่ตะไคร้นะครับ FC พูดแล้วน้ำลายไหลแล้วครับผม FC ครับ เอาเยอะหน่อย กินกลับเลย ต่อไปก็ไปเอาตะไคร้นะครับ เอาตะไคร้ต่อนะครับ FC ตะไคร้ก็ไม่ได้รดน้ำนะครับผม หาเก็บเอา ถ้าไม่รดน้ำก็จะเหนียวๆ หน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม พอกินได้อยู่ ดูท่าทางแล้ว ลูกนี้มันจะเคี้ยวได้หรือเปล่าครับ <laughs> ได้ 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 เพราะว่าไม่ได้โดนน้ำเลย นะครับ หาตะไคร้ครับ ตะไคร้ก็จะเหนียวๆ หน่อยนะครับ FC ตำตะไคร้ครับ ให้กินแล้วก็ให้ตาโตครับ ลูกโตเลย ให้หายง่วงไปเลยนะครับผม ต่อไปหามะเขือ มะเขือ มะเขือตำใส่ตะไคร้นะครับผม เอามะเขือครับ มะเขือ
ทำไหน
อะไรอะ
อาหารเจีย
มีปลอดสารพิษเท่านั้นนะครับนี่ ไม่ได้ใส่สารเคมีนะครับผม ธรรมชาติล้วนๆ นะครับ FC โอ้ เด็ดมันเร็ว นี่ครับผม ตำใส่ตะไคร้จะอร่อยมากนะครับ ครับ เอ้ย พอ นอนเยอะเนาะ นี่ครับ น้อยเลย ตอนแรกก็เตรียมพริกครับ FC ครับ พริกครับผม พริกเลยครับ พริกสดๆ นะครับ ใส่พริกจะอร่อยนะครับผม หาน้ำก่อน FC การเด็ดนี่ออกครับผม ชอบเผ็ดมากก็ใส่มากนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังซอยตะไคร้นะครับ FC บ่าวฮิวเราซอยตะไคร้นะครับผม ดูหน้าตาคนทำก็ดูไม่น่าจะไม่อร่อยครับ FC พันนี้ เพราะว่าเมื่อวานนี้หนักไปหน่อยนะครับผม ไม่เป็นไร อดกินเอานะครับ วันนี้ผมก็จะทำให้กินครับ ให้มันฟื้นไปเลยนะครับผม ตอนนี้ก็เตรียม นี่ครับ เกลือ นี่ มา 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 เร็วเร็ว ตำ ตำเร็วๆ ครับนี่ ตอนนี้ก็ตำแล้ว แหลกแล้วครับ FC ครับผม ต่อไปก็ใส่นะครับ มะเขือ นี่มะเขือยังอยู่เนี่ย
นั่นกี่ดอก
นะ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ เอามะเขือเทศเอา
นั่นกี่ดอก มะเขือเทศ
โอ้ มะเขือเทศ
เอ๊ะ
ไม่ใช่มะเขือคืนนะ
ใส่ให้มันเป็นน้ำครับ มันจะ
ไม่ใช่มะเขือคืนนะ มะเขือเทศ ใส่ให้มันเป็น
นี่เลย นี่มะเขืออะไรเนี่ย มะเขืออะไรเนี่ย นี่
มะเขือเปราะ
มะเขือเปราะ โอเค ครับ ใส่ไป เปิดตำให้มันเข้าก่อนสิ อื้อหือ ดู เอาบ่วงตักเข้าไปใส่ อ้าปากกว้างๆ นะ FC
อย่าเห็นหน้าคนตำนะ
<laughs> ไม่อยู่นะ
อย่าให้เห็นหน้าคนตำนะ
เนี่ยครับผมดูเลย
ไม่น่า
โอ้โห ต่อไปครับ ปรุงรสนะครับผม FC
มันยกมือดองก่อน
เริ่มต้นด้วยน้ำปลาครับ ฟิชซอสนะครับผม โมโนโซเดียมกลูตาเมต ปรุงรสนะครับผม
เยอะๆ นะ สิ
โอ้ นี่โมโนโซเดียมกลูตาเมตก็ได้ เจาะรูอะไร รูเล็กนิดเดียวเนี่ย มันไม่ถึงใจเลย ตัวที่รูใหญ่ผม ใส่หลายแซ่บหลายครับ FC อู้ย ปลาร้า ปลาร้าขวด
นะครับ
ผม แล้วก็ปลาร้าบ้านครับผม FC
โอ้ย
เป็นอะไร ประเด็นเนาะเลยนะ
เอา ต้องใส่แล้ว
อันเล็ก
เอา เอา
อันเล็กเลย
ไอ้ที่ว่าใส่มันเสียของ ไม่ต้องใส่นะครับ FC นะครับผม อร่อยมาก FC สุดๆ ไปเลยนะฮะ ชิมไหม ชิมไหม ชิม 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 ชิมไหม เร็ว ชิมหน่อย เป็น ให้หมอป่ะ ดูครับ ดู คนหน้าเนี่ย โอ้โห โป้ป่ะ ฮะ เออ จะโป้สิ เอาให้คำใหญ่หน่อย เค็มไม่เค็ม
พอดี
โอ้ FC ให้ จะโป้หน่อย จะโป้ <laughs> โอเคครับผม โอ้ เหมือน
ยิ้มเยี่ยมเยี่ยม
เออ เหมือนกับโดนบังคับเนาะ เออ เอามาเลย
ยกโป้แบบไม่เต็มใจ
เออ ครับผม เอาไปสดๆ ครับผม อร่อยมากเลยพี่
ยอดครับ มันไม่
เออ มันก็ไม่เต็มใจดีครับผม โอ้ ตายแล้ว
ตกลงเป็นไรวะ
นี่ โอเคครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม เราออกแล้วเลยครับ สวัสดีครับ